เอาจริงๆยังไงก็แก้ไม่ได้ ในเมื่อมันผิด แอดเห็นเขาพยายามจะบิดเบือนช่วยกันนะเออว่าที่ของคนนั้นนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ที่ของคนนู้นคนนี้นะ ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ เอฟ ซี คือพยายามจะ ยกภูเขาที่หนัก ที่ทับอกอยู่พยายามจะยกภูเขาที่ทับอกอยู่เอาออก แต่อย่าอย่าลืมว่ามันเป็นภูเขานะ อ่า <laughs> มันหนักนะเออมันยกไม่ขึ้นหรอกนะครับยกไม่ออกหรอกยังไงก็โดนทับอยู่อย่างนั้นแหละ เออ มันไม่มีโล่งแน่นอนบอกได้เลยไม่มีโล่งหรอก พอเขารู้ว่า เออ อ่าชีวิตนะครับอนาคตของเขานี่เขาเริ่มมองเห็นแล้วนะลิบหลีลิบหลีเริ่มมองเห็นว่าไอ้ห่าเอ้ย สถานการณ์กูนี่ ไม่สู้ดีนะเออสถานการณ์ไม่สู้ดีนะ สถานการณ์นี่พูดง่ายๆว่า เออพระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์แทรกเลย เออตกที่นั่งราหูอมจันทร์นะครับ ตกที่นั่งลำบากแล้ว เออ แต่ว่าทุกวันนี้ก็พยายามจะ พยายามจะปรับ ภาษากายทำให้ คนมองเข้ามาเนี่ยทำให้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเออทำให้สบายใจนู่นเนี่ยแต่ว่า งานเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหมันเยอะมาก เอฟ ซี เยอะ เพราะว่าเขาสร้างวีรกรรมมาเยอะมากไง สร้างไว้เยอะมาก เออแล้ว พอเขาพอมันเริ่มขึ้นทีเดียวพร้อมกันพึบขึ้นมาเนี่ยโอ้โห อันจับไม่ได้เลยจับอันนี้ก็ผิดอันนู้นก็ผิดจับอันนั้นก็ผิดโอ้โหจับนี้ผิดหมดเลย เออมีแต่เสียเงินทางนั้นแหละไปจิ๊บเอ้ยนะเสียเงินทางนั้นเลยตอนเนี้ย จับตรงไหนก็เสียจับตรงไหนก็เสียนะ เออแต่ว่าเขาก็มีตังค์นะ แอดพูดได้เลยเขาก็มีตังค์ มีเลยล่ะ อ่าถือว่าไม่ธรรมดา คนที่พลาดพลั้งนะครับคือ เอฟ ซี อ่า คนที่พลาดพลั้งคือ เอฟ ซี ใช่ครับผมแก้ยากอะป้าจิ๊บบอกได้เลยแก้ยากแอดแอดมองไม่เห็นหนทางเลย เออแต่เขาก็พยายามบิดกันนะ อันใหม่นี่เขาพยายามจะบิด ยังไม่ทันเริ่มเลย <laughs> ยังไม่ทันว่าเป็นออกไปออกลูกแบบไหนเลยพยายามช่วยกันบิดแล้วโอ้โหตายแล้ว ยังไม่รู้ว่าผิดถูกยังไงเลย กูช่วยกันแล้ว ไอ้คนที่อยู่ไกลแอดก็ยังงงเหมือนกันมันรู้ได้ยังไง เออ รู้ดีมาก คนที่อยู่ไกลอ่ะรู้หมด มันรู้ละเอียด แต่มันไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือชะตาตัวเองนี่แหละ <laughs> เออชีวิตคนอื่นแม่งรู้หมดอะ รู้ทุกเรื่อง เออรู้ทุกอย่าง ไม่รู้ว่าผิดถูกกูไม่สนอะแต่กูรู้อย่างเดียวอะเออแสนรู้จริงๆ เอฟ ซี เออรู้ไปหมด เรื่องคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นโอ้โหละเอียดนะวิคงวิเคราะห์เป็นไง อ่า เออ ปัจจุบันเป็นไง เดี้ยงครับ เออ เดี้ยง เออ พากันชัยโยโห่ร้อง ก็เข้าชัยโยไปก่อนอยู่แล้วนะครับ เออ เห็นไหม คิดดูสิ เอฟ ซี ตอนที่เขาย้ายองค์ปู่ไปอ่ะ อ่า ตอนที่เขาย้ายองค์ปู่ไปอ่ะ เอ่อ กำลังเคลื่อนขบวนผ่านหน้าบ้าน อ่า สี่กอไป หน้าหมู่บ้านสี่กอไปผ่านใช่ไหม เพราะหมู่บ้านสี่กอมันก็ผ่ากลางหมู่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม ก็คนเฒ่าคนแก่เขาก็ยืนมารอดูใช่ไหม อ่า รถก็เคลื่อนขบวนผ่านไป คนเฒ่าคนแก่บางคนก็ร้องไห้ เอฟ ซี เออ ร้องไห้ เสียใจไง เพราะ เออ โอ้โห แกก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็กราบไหว้ใช่ไหม ขอพงขอพรอยู่ อ่า วันๆก็จะมาอยู่ที่นี่ขายคงขายของ พออยู่ๆก็ อ่า เหมือนฟ้าพิโรธนะครับ องค์ปู่ได้ย้ายออกไป เออ พอเคลื่อนขบวนผ่านไปนะ อ่า ชาวบ้านนะ คนเฒ่าคนแก่ก็ร้องไห้สิ เอฟ ซี เสียใจไง เออ แต่มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ชัยโลโห่ร้องอยู่หลังบ้านนู่นนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ โอ้โห ดีใจ โอ้โห อย่างก็ อย่างก็ชนะข้าศึกเลย เอฟ ซี เฮ้ จะได้ชัยโย โอ้โห ชนะแล้ว <laughs> โอ้โห เป็นไง เอฟ ซี โอ้โห มันสุดยอดมากอ่ะ เออ เขาเสียใจ แต่ทางนู้นเขาชัยโยครับ โอ้โห ยิ่งกว่าช้างชัยโยอีก โอ้โห เป็นไง ชัยโย เฮ้ เฮ้กัน โอ้โห เป็นไง เออ ร้องเพลงกัน โอ้โห ฉลองเลย เอฟ ซี วันนั้นฉลองกัน โอ้โห เป็นไง เออ เต้นกันฉลองอยู่ เออ โอ้โห เป็นไง เอฟ ซี ดูเอาแล้วกันล่ะ เออ ชีวิตเขาน่ะ ไม่ยั่งยืนซะแล้ว เอฟ ซี นะ ไม่ยั่งยืนแล้ว คนเรานะ เออ คุณอาจจะดีใจในชั่วขณะหนึ่ง ใช่ไหม ย้อนกลับมา มาถึงวาระของตัวเองบ้าง ที่โดนเหมือนกัน ใครล่ะ จะชัยโยโห่ร้องอ่ะ ใช่ไหม เออ ก็ต้องดูกันว่า ใครล่ะ จะชัยโยโห่ร้อง งานเนี้ย แอดพูดได้เลยนะครับ ลำบากแล้ว เออ เขาไม่เห็นด้วยกันแล้วล่ะ ตอนนี้น่ะ นะ ทางเราก็ต้องชัยโยกันบ้างแล้วล่ะ <laughs> ชัยโยโห่หิ้วกันเลยล่ะ เอฟ ซี โดนสิครับ จะเหลืออะไรล่ะ เอฟ ซี นี่แหละ เวรกรรมแท้ๆ เออ อันนั้นน่ะ ถามว่ามันผิดอะไรตรงไหนเนี่ย โอ้ ตอนที่ขนย้ายตอนอะไรนี่เขาออกมาดูเลยนะ เอฟ ซี เขามาดูเลย ตอนที่มีปัญหาอยู่กับอ่า ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงนะครับมาปักป้ายหรือมาลง อ่าไอ้ตรงที่สามเหลี่ยมทองคำอ่ะ เออ เขามาดูเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาดูเลยล่ะ มาดูเลย อ่า เห็นไหม มาดูคือความหายนะไง มาดูว่าโอ้โหนี่ไงโดนแล้วนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันเหมือนกับแววตาเขาเหมือนจะโอ้โหสะใจอ่ะ อ่าสะใจ เออแต่คราวนี้เรื่องราวนั้นผ่านไปแล้ว คราวนี้ก็ย้อนกลับมาถึงตัวเองบ้าง อ่าย้อนกลับมาถึงตัวเองบ้าง ยังไงล่ะเนี่ยเออยังไงล่ะเนี่ย เออย้อนกลับมาหาตัวเองเนี่ยทำยังไงอ่ะ เออ คนอื่นเขาจะเยาะเย้ยเดี๋ยวก็จะหาว่าโอ้โหนะ เออคนล้มอย่าข้ามนู่นนี่นั่นอีกนะหาไปเยาะเย้ยนู่นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเขานี่ตัวดีเลยล่ะตัวเยาะเย้ยเลย เออ นะยิ่งคนภายในเนี่ย ครอบครัวเนี่ยโอ้โหถ้าโดนถ้าเป็นปัญหาถ้ามีประเด็นหรือถ้าโดนอันนู่นอันนี้เนี่ย เขาจะพูดง่ายๆเขาจะดีใจมากชัยโยโห่ร้องนะครับ เออสอนสั่งไปในตัวให้ทำแบบนู้นสิแบบนี้สิเออถึงจะถูกอย่างนู้นอย่างนี้เป็นไง เออแต่ว่าฟันไม่เลี้ยงนะ พูดง่ายว่าส่งมีดให้ก็ฟันอ่ะ เออขนาดคนที่ฟันคนที่ถูกฟันเนี่ย ญาติกันนะ ญาติกันนะเขายังฟันเลย เอฟ ซี เออเขาไม่ปล่อยฟันเลย เออคอนี่ห้อยล่องแล่งเลย เอฟ ซี <laughs> เออเขาไม่ปล่อยนะเออเขาไม่ปล่อย เออไม่มีพูดง่ายว่า ไม่มีความ เอื้ออาทรต่อกันนะครับเออไม่มีไม่มีคำว่าเอื้ออาทรต่อกันไม่มีคำว่าปราณี นะ ไม่มีคำว่าปราณีมีโอกาสได้ฟันฟันนะครับ เออ แม้แม้แต่คนคนนั้น จะเป็นเครือญาติเขาก็ไม่สนเขาฟันเลย โอ้โหเด็ดขาดไหม เอฟ ซี นะสุดยอดอ่ะเออ ไม่ใส่ ไม่ใส่ใจนะครับ <coughs> ไม่หวั่นแม้แม้แต่มีข้อคอรหา ไม่หวั่น ไม่สนใจ ใครเขาจะนินทาใครจะว่ายังไงคนวงนอกไม่เกี่ยวเออเขาบอกเพื่อศักดิ์ศรีโอ้โหเป็นไง <laughs> เออเขาบอกไม่ได้เพื่อศักดิ์ศรี เออ นะ คิดดูสิแต่ก่อนเนี่ย อ่า ช่างใหญ่เนี่ยเขาโดนด่าแค่ไหน ถ้าเขาจะเอาเรื่องนะ เอฟ ซี โอ้โหดูไม่ได้เลย เออถ้าเขาจะเอาเรื่องนะดูไม่ได้เลย นี่ไงนะครับ เออ นะแต่เขาก็ไม่พูดเรื่องศักดิ์ศรีเลยนะ เออเขาก็ไม่พูดเรื่องศักดิ์ศรีหรอก แต่นี่เขาบอกว่าไม่ได้ ต้องฟ้องนะครับเพื่อศักดิ์ศรี เออ โฉนดแต่ ที่ตัวเองเหรอ ไม่มีป้าจิ๊บไม่มีคำว่ามีโฉนดหรอกตรงนี้แอดบอกได้เลยนะไม่รู้ว่าผ่าน ผ่านไอ้ผ่าน ชีวิตตรงนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีเกิดขึ้นหรือเปล่า เอฟ ซี ไม่มีหรอก ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ไง ถูกไหม เออที่ทำมาหากินก็ของชาวบ้านอยู่แล้วถ้าคุณไม่ไปทำอะไรผิดคุณก็ทำกินไปตลอดชีวิตของคุณ ลูกหลานต่อไปก็เรื่อยๆหลานของหลานก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แต่มันมาจากต้นตระกูลเดียวกันเขาก็ไม่มีปัญหาถูกไหม เออก็สบายๆชิวๆโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง อย่าลืมว่ามันต้องเอาเข้าเอาเข้าคอรมอนะเข้า นะเพื่อจะร่างออกมาเป็น อ่าเป็นกฎหมายนะ ไม่ใช่อยู่ๆคุณจะสั่งใครก็ได้จะมาสั่งมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อกฎหมายมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วคุณจะแก้กฎหมายคุณต้องแก้กฎหมายมันเป็นเรื่องใหญ่ เอฟ ซี เรื่องที่นี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะทุกคนนี่ตานี่เป็นมันเลยนะ เอฟ ซี บอกได้เลยทุกคนตาจ้องเป็นมันเลย เอออยากจะได้อะ ยิ่งยิ่งคนที่มีอำนาจเงินเนี่ยนะครับ พวกกลุ่มนายทุนเนี่ยพวกจ้องเลยพวกนี้เขามีเงินไง เอฟ ซี นะถ้าถ้าเขาปล่อยฟรีสไตล์เมื่อไหร่ก็โอ้โหกระโดดใส่เลยละพูดง่ายๆเหมือนเสือขย่ำเหยื่อเลยกระโดดใส่เลยเพราะอะไรเขาจ้องมานานแล้วทุนเขาก็มี เขารออยู่แล้ว แต่มันยังไม่มีโอกาสไงเออมันเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ไง พูดง่ายว่า อ่าประชาชนหรือว่าเกษตรกรไปหายเกลี้ยงเลยรับรองทีเดียวเรียบร้อยเลยถ้าเขาปล่อยฟรีสไตล์แถบนี้นะเรียบร้อยแล้วป่านนี้แอดว่า อยู่กันไม่ได้แล้ว หมู่บ้านก็อยู่ไม่ได้หมู่บ้านก็พังอ่ะหมดอ่ะเพราะว่าเขาซื้อเกลี้ยงเลยอ่ะ <laughs> เขามีกำลังซื้ออยู่แล้ว เอฟ ซี เออกำลังซื้อเขามีเยอะ เออทั้งเทาทั้งโอ้โหทั้งฟอกเงินทั้งอะไรโอ้โหมาเลยลงมาตูมตามตูมตามเนี่ย ห้าหกสิบล้านเป็นร้อยล้านทีเดียวก็หายเกลี้ยงแล้วหมู่บ้านเนี่ยไม่เหลือซากอ่ะเออจริง เออ ไล่หมดแหละ เพราะว่าวิวทิวทัศน์มันสวยไงแถวนี้ เอฟ ซี เออดูวิวทิวทัศน์มันมันอยู่ในแอ่งกระทะ มันอยู่ในแอ่งกระทะอยู่ในหุบเขา วิวทิวทัศน์มันสวย ถ้าทำโอ้โหจัดดีๆจัดงามๆนะแล้วก็ ตั้งรีสอร์ทขึ้นมานะ เอ่อทำให้สวยงามแล้วแต่งทรงแต่งสวนเนี่ยนะโอ้โห เอฟ ซี นะงามแท้ เออ เป็นงามเลยละ เอาพูดง่ายๆ ทุกคนก็บอก แอดเห็นแล้ว แอดก็ยังชอบใจเลยว่า โอ้โห แม่งงามเว้ยแถบนี้ เออ วิวทิวทัศน์ location มันใช้ได้เว้ย เออ เรายังเห็นเลยยังชอบเลย เออ แล้วคนอื่นที่เขาเป็นกลุ่มนายทุนเขาไม่ชอบหรอก เขาชอบอยู่แล้ว ถ้าเขามีโอกาสเมื่อไหร่เขาจะดำเนินการโดยทันทีโดยที่ไม่ลังเลด้วยซ้ำไป เออ เขาไม่ลังเล แล้วมันก็ไม่ห่างจาก อ่า นะครับ อะไรนะป้าคำใสเลิกหกล้มเหรอ อะไรนะเลิกหกล้ม เขา เขาไม่ได้หกล้มนะ เออ เขาไม่ได้หกล้ม เขา อ่า มอเตอร์ไซค์ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ล้ม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่า มอเตอร์ไซค์ล้ม น่าจะเป็นแบบนั้น อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเข้าไปหาแกเนี่ย นี่แหละ เอฟ ซี แล้วก็ดูลุ้นกันไปนะครับ อ่า ก็ คือแถวนี้นะ บอกตรงว่า ถ้าเขาปล่อยนะ ให้กลุ่มนายทุนมานี่เรียบร้อยเลย หมดไม่เหลือซากเลย เกลี้ยง ภายในพริบตา พูดง่าย ไปโรงพยาบาลเต่างอยเหรอ เออ ก็ตอนแรกเขาก็ไป ไปที่สกลเนาะ เออ ไปที่สกล ตอนแรกเขาก็เป็นอยู่แถวเต่างอยนะ แต่เขาไปสกลเนี่ย เออ เพราะสกลเครื่องไม้เครื่องมือมันดีกว่า มันเป็นโรงพยาบาลใหญ่ เออ ที่เต่างอยธรรมดามาก เอฟ ซี แอดยังเคยไปเลยเต่างอย เอ้ย เต่างอยอ่ะ ไอตอนที่ต่อต่อยอ่ะ <laughs> ต่อต่อยไปสามสี่ตัว แอดต้องไปโรงพยาบาลเลยล่ะ วันนั้นอ่ะ เออ ต่อยหัวเนี่ย สามสี่ตัว เออ แล้วก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลเลย นอนที่เต่างอยเนี่ย เออ เขาก็ฉีดยาให้ เออ เขาถามว่าเป็นอะไรมา ก็บอกว่าต่อต่อย เออ นะ เขาบอกต่อยนานหรือยัง ไอเราก็บอกเพิ่งต่อย เห็นไหม เออ ก็เถียงกันอยู่พักหนึ่ง เอฟ ซี เขาบอกอะไรต่อยกันแน่ ต่อต่อย ต่อยนานหรือยัง เพิ่งต่อย เห็นไหม <laughs> เออ เห็นไหม <coughs> มันก็จะเป็นอย่างนั้น